คุณพร้อมหรือยังกับความท้าทายครั้งใหม่ในบทบาทผู้นำ เคยไหม ถูกโปรโมทเป็นหัวหน้า แต่ดันทีมไปไม่รอด งานก็หนัก ลูกน้องก็เบื่อ ทำไงดี
จากงานวิจัยของ Franklin Covey พบว่าในหลาย ๆ เรื่องที่เราต้องทำมันมีอยู่ 6 เรื่องที่สำคัญสุด ๆ เลยค่ะ วันนี้นะคะเราขึ้นมาเป็นผู้จัดการระดับกลาง มันมีกรอบความคิดไหนไหมที่เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน เรามักจะเริ่มต้นจากการให้เราได้สะท้อนตัวเองก่อน เมื่อเราสะท้อนตัวเองแล้วเราเห็นแล้วว่าวันนี้เรายังมีแกลบบางอย่างอยู่นะ ทักษะสำคัญจะมี2เรื่องค่ะ คือเรื่องของการฟังและการถาม จนเราสามารถที่จะออกไปทำวันออนวันกับน้องๆ แล้วทำให้เขารู้สึกว่า พี่เปลี่ยนไปนะ เคยไหมคะ เวลาเรามอบหมายงานไปแล้ว เราคิดว่าเราพูดชัดน้องน่าจะเข้าใจ แต่กลายเป็นว่าเราเป็นคนต้องกลับไปตามงาน ใน practice ที่ 4 เราจะฝึกกันเยอะมากๆเลยเรื่องของการให้ feedback เราจะให้ feedback ทั้งติเพื่อก่อแล้วก็ชมเนี่ยอย่างไรให้คนรับรู้สึกปลอดภัย แล้วก็พร้อมที่จะรับ ใน practice ที่ 5 เนี่ยนะคะหนึ่งในเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจก่อนเลยคือ ธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง เราจะมายกตัวอย่างเรื่องจริงๆกัน เพื่อทำให้เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วมันอยู่ในชีวิตเราแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานก็ตาม practice สุดท้ายจะเป็น practice ที่พาเรากลับมามองตัวเอง ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้เวลากับสิ่งสำคัญในชีวิตเรายังไง เราหมั่นเติมพลังให้กับตัวเองหรือไม่ เพราะถ้าตัวเราเองไปไม่ไหวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะดูแลใครได้เลย จริงไหมคะ
เนาะโอเคและนี่เป็นเราค่ะ นี่เป็นกรอบความคิดเราใสแจ๋วเลย คิดบวก
Looks like big. Okay.
ถ้าองค์กร ไหนมีในเรื่องของการทำงานเป็นทีมหลักสูตรนี้จะมีประโยชน์กับท่านมาก ๆ เพราะว่าจะให้เครื่องมือที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง
ใน2วันนี้สิ่งที่ชอบที่สุดคือการได้มีส่วนร่วม การได้ลองทำตามบทเรียนที่ถูกกำหนดมา แต่ในการลองทำคิดว่าในหลาย ๆ บทสามารถเอาไปใช้กับงานจริงได้ เพราะว่าโดยจริง ๆ แล้วที่เราทำอยู่ปัจจุบันน่ะเราอาจจะทำแค่ครึ่งเดียว เพราะเรามองแค่มุมเดียว แต่ว่าพอหลังจากที่ผ่านการ training มีความรู้สึกว่าในหลาย ๆ จุดที่เราเคยทำเราน่าจะทำหรือขยายไปในอีกจุดอื่น ๆ ได้ เหมือนกับ feedback เนี้ยเราเคยทำข้างเดียว
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ one on one ที่คิดว่าจะนำไปปรับใช้กับลูกน้องนะครับ
I would totally recommend this course because it will help managers traverse as well as to see any blind spots that they may have. I would also recommend organizations with historically high turnover rates. This class will help with that. I guarantee it 100%.